ครับ สวัสดีครับวันนี้ วันนี้ผมมาที่ตัวอำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ แล้วก็ ลองแวะเข้ามาดูที่ หินพัดนะครับ อยู่ที่อำเภอคีรีรัฐนิคมมาจากตัวอำเภอห่างกันประมาณ สิบห้า กิโลเมตร แต่ว่า ขับรถวนไปวนมาไม่เคยมานะก็ อ้อมไปเยอะทีเดียว จริงๆมีประมาณ สิบสอง กิโลเมตรจากตัวอำเภอนะครับ ตาม จี พี เอส พาวนไปหลายรอบ ข้างบนก็เป็นลานหิน นะครับนะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภอคีรีรัฐนิคมนะ เข้ามาข้างล่างก็มีที่จอดรถ แล้วก็จะมีรถบริการให้เที่ยวละ สองร้อย บาท นะครับ เป็นรถของในท้องที่เป็นรถ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ไม่จำกัดเวลานะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ตอนเวลา ห้าโมงครึ่งนะครับ มันจะมีบันไดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่บันไดข้างบนนะ ข้างล่างก็เดินขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตร นะครับ เป็น หินก้อนหินรูปร่างประหลาดมากนะครับ อยู่บน ตั้งอยู่นะนะครับ อืม นะ มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างไว้จริงๆ แล้วก็ เขาเป็นรูปร่างคล้ายพัด เห็นในใน เฟซบุ๊ก นะครับ ที่เขาโหลดแชร์ไว้ ผมวันนี้ผมก็มาตาม มาดูว่าเพราะว่าเห็น บ้านผมก็อยู่ที่คีรีรัฐอยู่แล้ว นะครับ ตอนนี้แดดร่มลงตก แต่ว่าภาพมันจะย้อนแสงนิดนึง นะครับ เนี่ย มันจะเป็น ก้อนหิน โดเดอยู่ก้อนเดียวรูปร่างคล้ายพัด นะครับนะก็ให้ดู ว่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติทำไว้นะ แล้วก็การเป็นเมืองศูนย์ท่องเที่ยวที่นี่ก็ทำเป็นการท่องเที่ยวอยู่ประมาณห้าปีมาแล้วนะครับ มาข้างหน้านี้ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นลานทำไว้อย่างดีลงทุนไป รวมทั้งถนนด้วยประมาณสามสิบล้านนะครับ เป็น อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภอคีรีรัฐนิคมนะนี่เป็นลานนะตรงนี้เป็นจุดชมวิว คือช่วงนี้ วิวข้างหน้าข้างล่างนี่มัน มันหมอกอะมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะเป็นหมอกควันอะไรเงี้ย มันไม่สดใสถ้ามาตอนหน้า หนาวผมว่าตรงนี้สวยมากเลย นะครับ แล้วก็ บน เนินข้างบนเนี่ย ข้างบนเป็นลานหินข้างบนก็บอกว่ามีบริการ ให้กางเต็นท์ด้วย นะนี่คือ ทิวทัศน์นะครับของ รอบๆส่วนใหญ่ก็เป็นป่า ป่าที่ดินที่ ให้ชาวบ้านสามารถทำ ส่วนใหญ่สวนยางนะครับ ที่ตรงนี้เป็นสวนยางพาราซะมากกว่า นะแล้วก็ข้างล่างเป็นต้นไผ่ในธรรมชาตินะครับ ภูเขาข้างหน้าเลยนะไกลๆนะแต่ว่าเป็นหมอกค่อนข้างเยอะทีเดียว อำเภอนี้ได้ชื่อว่าเป็นอำเภอแห่งขุนเขานะครับคีรีรัฐนิคมนะ นะครับก็ธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะ นี่ถ่ายจากตรงลาน ลานชมวิวนะครับเนี่ยเห็นให้เห็นชัดเลย นะพอดีพระอาทิตย์กำลังจะ ตกตอน ห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะก็ให้ดู ทำเป็นวิดีโอไว้ก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้เห็นภาพแล้วก็ตรงนี้เป็นที่นั่งพักผ่อนเป็นลานนี่ ลงทุนไป ประมาณใช้เยอะนะครับประมาณเกือบห้าสิบล้านบาทนะที่ทางเจ้าที่ข้างล่างบอก ทำเป็นถนนขึ้นมาเป็นคอนกรีตอย่างดีเลยนะแต่ต้องใช้รถของ ในพื้นที่นะครับก็คิดค่าบริการ สองร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งเที่ยวไม่จำกัดเวลานะครับอยู่ที่ว่า จะอยู่นานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ว่าจริงๆก็อยู่ไม่ต้องนานมากนะมันก็ขึ้นมาดูแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่ว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับก็ไม่ถึงกับใหม่เนาะมันมัน ก็เปิดก็เปิดมาห้าปีแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ข้างบนอากาศดีนะครับเย็นสบายมาก นะเดินจากข้างล่างมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เป็นบันได ทำไว้อย่างได้อย่างดีและมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนนะถ้าใครคิดจะมาที่นี่ก็ หินพัดนะครับหินพัดอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ได้มีเฉพาะ ทะเลสวยๆ ป่าไม้ก็มีเขื่อนรัชประภานะที่ได้ อุทยานแห่งชาติเขาศกนะเยอะแยะไปหมดนะที่สุราษฎร์ที่เที่ยวนะครับ นะโอเคครับผมก็ให้ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นะทั้งถ่ายรูปทั้งทำเป็นวิดีโอนะนะครับผมก็โอเคนะนะครับเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่คือเป็นคนที่ชอบอะไรที่ท้าทายนะเห็นอยู่ที่ มีน้องอยู่มาเที่ยวที่นี่แต่ว่าเขาก็ถ่ายรูปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ผมก็รู้ว่าเออได้เราได้รู้แล้วว่านี่เป็นที่ ใกล้ๆอำเภอเดียวบ้านเดิมผมด้วยผมก็เลยวันนี้มีเวลา นะเสร็จภารกิจแล้วก็ ขับรถมาดูนะครับ ตรงนี้ นะเป็นลานนะเดินสบายนะมีราวบันได จับนะครับ พื้นปูนอย่างดีเลย ข้างหน้ามีพระพุทธรูปด้วยนะครับก็ทำบุญบริจาคกันได้ นะครับ มีเจ้าหน้าที่ของน่าจะเป็นอบต.ที่นี่คอยดูแลนะ นะครับเนี่ยข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นลานกว้างนะสำหรับถ่ายรูปได้เลย คือถ้าใครชอบเสี่ยงๆก็ปีนขึ้นไปได้แต่ผมไม่ชอบนะไม่จำเป็นต้องขึ้นไปขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องไปยืนอยู่ข้างใต้ก้อนหินแล้วก็ถ่ายรูปนะ มันจะได้มุมภาพสู้ให้เห็นเป็น background ดีกว่านะครับเนี่ยปีนขึ้นไปได้นะครับ ไปนั่งอยู่ข้างบนนั้นได้สบายเลย นะครับโอเคครับเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็มาลองมาดูกันนะครับ ทุกท่านเลยนะนะครับ ดูตามในเฟซบุ๊กที่ผม อธิบายให้ฟัง นะครับ ไม่มีการปิดนะประมาณห้าหกโมงเย็นถ้าตอนเย็นๆผมว่ามันดีนะพระอาทิตย์กำลังจะ ตกดินรับกับฟ้าเขาด้านขวามือนี้นะถ้ารอพระอาทิตย์นิดหนึ่งน่าจะสวย